ไปดูความเคลื่อนไหวของทนายกฤษณะนะฮะทนายของคุณแม่พนิดานะครับแม่อย่างที่เราทราบข่าวนะครับคือตัวพี่เขาก็มีหมายจับแล้วก็มีเจ้าหนี้อยู่ด้วย
ค่ะ
นะครับเจ้าตัวเนี่ยนะฮะเปิดใจทั้งน้ำตากับทีมข่าวบอกว่าขอโอกาสได้ไหมเขามีความตั้งใจในการที่จะมาช่วยคุณแม่ของคุณแตงโมทำคดีนี้แต่ไม่รู้ว่าไอ้ที่โดนแบบนี้ไปสะดุดขาใครเข้าหรือเปล่านะครับเขาบอกว่าเขาพร้อมจะไปมอบตัวกับสน.ที่ใกล้ที่สุดจะขอประกันตัวและจะมาสู้คดีให้คุณแม่คุณแตงโมต่อนะฮะแล้วหนี้สินทุกรายยินดียินยอมที่จะชดใช้นะครับ ทนายกฤษณะเนี่ยนะฮะมีโอกาสได้เปิดใจคุยกันกลางรายการไทยรัฐนิวโชว์ด้วยนะครับถึงการเจรจาไกล่เกลี่ยกับเจ้าหนี้ฮะ
ถ้าเกิดสมมุติว่ามีการตกลงหลังไมค์เรียบร้อยแล้วแหละว่าจำนวนเงินบวกดอกเบี้ยถ้ามีการโอนกันเดี๋ยวนั้นแล้วปุ๊บเนี่ย คุณกฤษก็คือจะไปถอนแจ้งความเลยไหมคะ
ก็ก็ถอนได้มันเป็นถอนฟ้องครับผมไม่ได้แจ้งความคดีนี้ผมดำเนินคดี
อ่าถอนฟ้องเลยไหมคะ
ครับ
ครับ
อ่า
คุณคุณกิตครับผมขอชี้แจงนิดนึงพอดีบังเอิญว่า วันพรุ่งนี้มันมีงานของของของคุณน้องแตงโม
อ่าใช่ฮะ
ซึ่งซึ่งผมเองเป็นทนายของคุณแม่น้องแตงโมอยู่พอดีถ้าเกิดว่าผมเดินทางขึ้นไปผมเกรงว่าคุณแม่จะไม่มีทนายความก็
ไม่เอาเอาดีกว่าครับอ่าก็พอเมื่อไหร่แค่นั้น
ต้องขอขอรบกวนพี่นะครับช่วยช่วยไปถอนแจ้งความให้ผมเดี๋ยวผมจะโอนเงินให้หลังหลังไมค์เดี๋ยวเราคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ
เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะคุยกับทนายกฤษณะต่อนะเพียงแต่ว่าตรงนี้ขอเคลียร์ตรงเรื่องของคุณกฤษณะกับคุณกฤษก่อน
อ่า
ครับครับ
คุณกฤษยืนยันว่าถ้าคุณกฤษณะโอนเงิน ค่าเช็คเด้งพร้อมกับดอกเบี้ยให้
ครับผม
เท่าไหร่ไม่รู้คุณกฤษบอกเดี๋ยวมาคุยกัน
ครับ
ค่ะ
แต่มันไม่ได้สูงเกินไปอย่างนั้นใช่ไหมคุณกฤษ
ใช่ครับใช่ครับ
จะถอนฟ้องแน่นอน ใช่ไหมฮะ
แน่นอนแน่นอนฮะ
เช้าวันนี้นายสิบประภาสชาญธีระเดชหรือว่านายกฤษนะฮะนะฮะเดี๋ยวต้องแยกให้ออกนะกฤษณะคือทนายของคุณแม่คุณแตงโมนะฮะส่วนคุณกฤษเนี่ยเป็นทนายคู่กรณีกับคุณกฤษณะนะไปแล้วครับไปที่ศาลแขวงอุดรธานีถอนฟ้องนายกฤษณะหลังจากโอนเงินชดใช้จนเจ้าหนี้พอใจนะครับกลางรายการข่าวไทยรัฐนิวโชว์นะครับโดยนายกฤษเนี่ยบอกว่าหลังจากเมื่อวานได้พูดคุยกับทนายกฤษณะแล้วแล้วก็มีการโอนเงินกันแล้วนะครับแต่ไม่ขอเปิดเผยตัวเลข
ท่านผู้ชมเองก็มีคำถามอยู่ในใจ
นะบอกด้วยว่าเงินที่ได้รับการชดใช้หนี้ครั้งนี้จะนำเงินบางส่วนไปทำบุญให้คุณแตงโมด้วยซึ่งคุณกฤษนะครับได้ประสานผ่านทีมข่าวขอช่องทางการโอนเงินช่วยงานศพของคุณแตงโม
นะฮะ เรื่องคดีที่จะมาช่วยแม่คุณแตงโม หาความยุติธรรมคุณแตงโมเนี่ย คนเขาสงสัยติดใจมากโดยเฉพาะวันนี้ ทนายกฤษณะ
ส่วนเรื่องการถอนฟ้องทนายกฤษณะนะครับต้องรอคำสั่งศาลในเย็นวันนี้หรือเช้าวันจันทร์นะครับแล้วก็ฝากถึงนะฮะทนายกฤษณะด้วยว่าวิชาชีพของเรามีเกียรติมีศักดิ์ศรีให้ดำรงตนอยู่ในความซื่อสัตย์ครับ
ตกลงไงทำไมมันมีหมายจับ
มาดูเรื่องการ